ผู้ชายคนนี้เหรอ
ใช่
ฉันก็ไม่รู้อ่ะ
อ้าว ไม่รู้แล้วจับมือถือแขนได้ยังไง
แต่ที่ฉันทำฉันอยากแก้แค้นพี่นี่
แก้แค้นอะไร
พี่เคยนอกใจฉันน่ะ นู่นน่ะต้องคิดเลย
ข้าจะบอกความจริงให้ทุกคนได้รู้
อีคิวมึงเหมือนกะหรี่เปียกฝนมากเลยนะตอนนี้
ในนามของข้าเอง ราชโอรสแสนฟ้าหลวง
แสนฟ้าหลวง
ราชบุตรพระองค์ท่าน
เจ้า ฉันขออภัยด้วยพะยะค่ะ
นั่งลง
ไอ้ก็ไม่มีใครยืนสักคนอ่ะ
ก้มหน้าให้หมดพวกมึง ไพร่สามัญชนคนธรรมดา สถุนตระกูลต่ำ พวกมึงคงไม่รู้สินะ ว่ากูเนี่ยเป็นใคร ก่อนอื่นเลยกูจะขอแนะนำตัวให้พวกมึง มึง และก็มึง ได้รู้จัก ว่าจริงๆแล้วกูเป็นใครมาจากไหน กูไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา
ไปไหนอะ ไปขู่อะไรพี่เขาแล้วน่ะ
แม่เขาไปถีบหน้ากันดีแล้ว
แม่ตกใจ
ตกใจเลยมึงลงมาขนาดนั้นน่ะ
คือดีๆฮะจะไปยัดตู้ลำโพงเขา
ก่อนอื่นกูขอแนะนำตัวกูให้พวกมึงได้รู้จัก
โอ้โหนี่เป็นไงนี่เป็นไง กระเทยบ้าเลยสักเขาแก่ไว้
กู จริงๆแล้วมีชื่อว่า องค์หญิง ทัศมัยฮาร์ ถวายบังคมด้วยไหมคะเสด็จพี่
องคติยราชชาติบุรุษ
ไอสัตว์เอ้ยเฉลิมชัยก็มา
หากผู้ใดมันคิดข้องขัดแปลงตึกตัว
ต้องดึก ดึกแน่วันนี้
กูเฉลิมชัยมาลัยน่าจะฆ่ามัน ด้วยพระมเหสีคู่พระทัยของกู
สว่างซะมั้ง
นั่นเปรียบเสมือนคู่บุญบารมี หากใครคิด ที่จะปองร้ายกูอย่างนั้นแล้วก็ กูจะ ฆ่ามัน กูเซนิดหน่อย
องค์หญิงตายแล้วมึงมาดูดิ
ลุกเถิด
พระองค์ท่านไม่เคยก้มหัวให้ใคร
มึงรักกูเสมอไหน
เสมอกล้าว
น้องสาวมึง
เข้าดวงใจ
รักกูล่ะ
เสมอเก้า
ถ้ากูขอมึงยกให้ไหมยกให้เออขอบใจ
ถามเที่ยวเลย เฮ้ย โอ๊ย อ่ะถ้ากูอยู่กูไม่ใช่ลูกคน
มันไม่ใช่หน้าที่ของเจ้าอีบัตรซบ
ไมเคิลแจ็คสันเป็นยังไงบ้าง
ข้านั้นพระองค์ผู้ทรงเดช
เริ่มส่งเดชแล้วตอนนี้
ปกครองเขต แผ่นดิน ถิ่นกว้าง ใหญ่
ไม่แปลกใจทำไมเขาหาพรเทพ บ้าทั้งคู่ชิบหาย
กูจะพิฆาต ฆ่ามึง นั้นนี่ตาย
กูอยู่ดูวันทองที่บ้านดีกว่า
อยู่ให้ไกล เงากู อีงู พิษ ราชมัน
กูได้มาปีเดียวแน่
จงนำอีพระมเหสีคนนี้ ไปตัดผม